ไม่ถูกไม่ต้อง เพราะว่ามันแก่แล้ว
ป้าหนู
บอกเนี่ยเนี่ย
อย่างเงี้ยที่มันมาจีบอยู่ตรงเนี้ยตรงหัวไหล่อ่ะ
เราก็ยอยอไป
เราใครตรงว่า
ใช่ยอให้จังว่า เราก็
ไม่รู้ว่า
เนี่ยอันนี้ก็อันนี้จีบอันนี้แบ
ไม่รู้ว่าหนูถึงเส้นชัยเมื่อไหร่ก็ถึงอ่ะ
ไม่ขี่ไม่ขี่เองอ่ะ
อะไรวะหนูออก ว่าไปหนูถึงฉันถึงอ่ะ
กวาดไปตามๆเนาะกวาดไปตามๆข้างล่างกวาดไป กวาดไปตามๆใช่ดึงแขน
มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ช้อน
ช้อนขึ้นมา
ลงไป ช้อนลงไปแล้วก็ช้อนขึ้นมาช้อนลงไป
ลงไปแล้วก็ช้อนขึ้นมา
อ่า
มันช้อนขึ้นมาสอนอันนี้ก็ไม่ได้วะ
นั่น แล้วเดี๋ยว คืนนี้ไปทำการบ้านช้อนไป
กระตุกแทบไม่ทัน
เดี๋ยวมันหลับไปก็เอออะไรวะ
บนนี่ได้ไหม ตากล้อง
อ๋อได้
เอาบนนี่แบบเห็นตรงๆแบบเนี้ย
ข้างบนนะ จ้ะแต่มันข้างบนมันเป็นเนินไงมันจะ ถ่ายแล้วมันจะเหมือนตัวเตี้ย
เนี่ยเนี่ยว่ากันอะไปถ่ายข้างนู้นทางนู้นก็เก่งฉันยังไม่ถูก
อืม เออข้าง <laughs> อะไร
อยู่ตรงนี้ทำ